สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าเหรอจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีของพวกเฮาคือเก่าเหรอจ้าพี่น้องจ้าบอสบอยแล้วก็ได้แชร์โพสต์อันเพจหมอลำใจเกินร้อยเนาะอันเพิ่นก็แม่แตนแล้วก็ลูกๆเพิ่นก็ได้สวดมนต์ไหว้พระบอสบอยแล้วก็ได้แชร์มาแบบนี้เนาะพี่น้องจ้าเดี๋ยวยายนิวสิอ่านให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เรียกได้ว่าเป็นประเพณีที่ปฏิบัติตั้งแต่ก่อตั้งวงจนถึงวันนี้ยังเป็นหน้าที่หลักของพวกเราชาวคณะที่ต้องทำอย่างพร้อมเพรียงและสม่ำเสมอนั่นคือการสวดมนต์ไหว้พระตอนเย็นทุกวันก่อนซ้อมเพื่อก่อนการแสดง แม้กระทั่งในวันที่ผมติดภารกิจก็มีครูต้อยอาร์ตอัธชัยหรือน้องโมดธนเดชเป็นผู้นำสวด อันเรากับโพสต์อันเพิ่นก็ว่าสวดมนต์ไหว้พระวันนี้ก่อนซ้อมภาคค่ำครับแฮชแท็กหมอลำใจเกินร้อยแฮชแท็กเก้าปีหมอลำใจเกินร้อย เอฟ ซี หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นนำเก่าเลยจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวยายนิวสิอ่านให้ฟังเนาะค่ะเนาะลูกบอย หัวใจหัวหัวหน้าหมอลำใจเกินร้อยทุกคนรักกันดีมากค่ะ เก่งกันทุกคนถึงหัวหน้าไม่อยู่ก็ต้องทำทุกวันค่ะ แม่แตนแล้วกันรวมด้วยกับลูกๆเด้อพี่น้องจ๋าเป็นตาฮักตาฮักครอบครัวหมอลำใจเกินร้อยพี่น้อง ดีใจนำเพิ่นอีกท่านนี้ก็ว่าเยี่ยมมากค่ะ เป็นสิ่งที่ดีวัฒนธรรมประเพณีไทยเราควรถือปฏิบัติเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัววงและสมาชิกในวงค่ะ การสวดมนต์ทำให้จิตใจสงบคิดดีพูดดีทำดีไปในสถานที่พบคนดีมีแต่พลังบวกค่ะ แม่นอีหลีพี่น้องจ๋าจิตใจดีทำสมาธิพร้อมเนาะพี่น้อง ดีงามที่สุดจิตใจสงบเยือกเย็นมีสติ มีความรู้สึกดีๆ เป็นที่พึ่งทางใจการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันเป็นหมู่ คณะทำให้เกิดความรักหล่อหลอม คนให้เป็นหนึ่งเดียวดีงามเลยค่ะ แม่นอีหลีพี่น้องจ๋าน้องอาร์ตน่ารักดูแลแทนไอ้บอยได้ทุกอย่าง แถมเป็นเด็กน่ารักพูดจาก็เพราะด้วยค่ะ แม่นพี่น้องจ๋าอันน้องซอแอนแม่หน้าตาดีนิสัยดีพร้อมพี่น้องดีใจนำเพิ่นเป็นสิ่งที่ดีงามนะอาร์ตก็เก่งนะทำหน้าที่แทนได้ทุกอย่าง ไว้ใจได้ดีมากค่ะ สาธุจ้าเป็นการสร้างจิตใจจิตวินัยให้กับน้องๆมีสมาธิและใจเย็นค่ะ แม่นพี่น้องจ้าจังใดก็ขอเฮงๆปังๆเด้อบอสบอยซอแอนคณะหมอลำใจเกินร้อยสุผู้สุคนไปทางใดมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวกสิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ thank you bye bye.